ค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมขับเคลื่อนแปดมาตรการเร่งด่วนตามนโยบาย Quick Win ควบคุมและปราบปรามสินค้าทางออนไลน์ที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ เรื่องนี้นางรัตเกล้า อินทรวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็เปิดเผยนะคะว่า กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ เร่งขับเคลื่อนงานภาคอุตสาหกรรมเพื่อให้เป็นกลไกหลักในการยกระดับเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ
ค่ะ
โดยวางนโยบายในระยะเริ่มต้นเร่งด่วน สาม เดือนแรกที่สามารถทำได้ทันที ภายใต้นโยบาย Quick Win ซึ่งหนึ่งในภารกิจก็คือการปราบปรามสินค้าออนไลน์ไร้มาตรฐาน
อืม
นะคะ ซึ่งทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ ได้เร่งดำเนินการตรวจควบคุมการจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พร้อมกับได้ออก แปด มาตรการเร่งด่วน เพื่อควบคุมดูแลนะคะ เพื่อกำกับดูแลควบคุมและส่งเสริมให้ความรู้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ให้ถูกหลอกลวงนะคะ ไม่ให้ถูกหลอกจากการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ด้วย ซึ่งคาดว่าทั้งแปดมาตรการ
อืม
จะสามารถกวาดล้างสินค้าด้อยคุณภาพ ที่ตอนนี้เนี่ยจำหน่ายหรือว่าขายกันทางแพลตฟอร์มออนไลน์ให้หมดภายใน
ค่ะ
หก เดือนค่ะ
ค่ะ